เป็นครั้งแรกที่ไม่ควรเกิดขึ้นกับฉัน ฉันกำลังท้องได้สามเดือนค่ะ ท้องยังไม่โตมาก แต่ความเหงามันโตกว่าขึ้นทุกวันค่ะ สามีของฉันทำงานเป็นพนักงานขับรถส่งของให้กับบริษัทแห่งหนึ่ง ต้องขับรถส่งของทั่วประเทศ งานของสามีฉันหยุดไม่ได้ค่ะ รถต้องวิ่งทุกวัน กว่าจะได้กลับบ้านแต่ละครั้ง ก็ สองถึงสาม เดือนเลยนะคะ บ้านไม้หลังเล็กๆของเราตั้งอยู่ห่างจากหมู่บ้านมากนะคะ กลางวันยังพอมีคนเดินผ่าน แต่พอตกเย็นนี่สิคะ ทุกอย่างเงียบจนได้ยินเสียงใจของตัวเองนั้นเต้นแรง ฉันได้ลูบท้องของฉันทุกคืนแล้วก็พูดกับลูกในท้องว่า พ่อกำลังทำงานนะลูก อีกไม่นานพ่อก็กลับมาแล้ว แต่ความจริงแล้วคือ ฉันเองก็ไม่รู้ว่าอีกไม่นานนั้นเมื่อไหร่ค่ะ วันนั้นฝนตกหนัก ลมพัดแรงจนหน้าต่างกระทบกันดังปึงปัง ไฟดับทั้งหมู่บ้าน ฉันนั่งอยู่คนเดียวในความมืด มือถือก็แบตใกล้หมด สัญญาณก็ไม่ดี โทรหาสามีก็ไม่ติด ความกลัวเริ่มเกาะกินใจคนท้องอย่างฉันแล้วล่ะค่ะ ทั้งมีฟ้าผ่า กลัวโจร กลัวว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นกับฉัน และลูกในท้องจะเป็นยังไง ทันใดนั้นมีเสียงเคาะประตูดังขึ้น ใครคะ ฉันถามเสียงสั่น เป็นพี่ชายเพื่อนบ้านที่อยู่ห่างจากฉันไปสองหลังเองค่ะ เขาบอกว่าเห็นบ้านฉันไฟดับ เลยเดินมาดู กลัวว่าฉันจะเป็นอะไรไป ในตอนนั้นฉันโล่งใจมากเลยนะคะ น้ำตาไหลออกมาเองโดยไม่รู้ตัว เขาช่วยจุดตะเกียงให้ฉัน ช่วยปิดหน้าต่าง ช่วยยกของที่ปลิวล้ม ทุกอย่างดูปกติทั้งหมด เมื่อเขามาช่วยฉันค่ะ จนกระทั่งฟ้าร้องดังสนั่นอีกครั้ง ฉันตกใจสะดุ้งเผลอคว้าแขนเขาไว้แน่น ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันแค่กลัว แต่ความใกล้ชิดในความมืดที่อ่อนแอที่สุดของฉัน มันทำให้หัวใจคนเหงาอย่างฉันไขว้เขว มือที่ไม่ควรจับเขา กลับมีความรู้สึกที่ไม่ควรเกิดขึ้นค่ะ มันเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ฉันต้องการใครสักคนมากที่สุด และมันคือ ครั้งแรกที่ไม่ควรเกิดขึ้นกับฉันเลยนะคะ หลังจากคืนนั้นไปฉันนอนไม่หลับเลย ฉันมองดูรูปสามีที่วางอยู่หัวเตียง น้ำตาไหลเงียบๆ ฉันไม่ได้รักใครอื่น ฉันยังรักสามีฉันเหมือนเดิม แต่คืนนั้นฉันพลาดไปแล้ว ฉันกอดท้องตัวเองแน่น ภาวนาให้ลูกในท้องไม่ต้องรับรู้ เรื่องความผิดของแม่ เสียงลูกดิ้นเบาๆในท้องเหมือนเตือนฉันว่า ไม่ว่าจะเลือกทางไหน ใจฉันก็รู้สึกผิดอยู่เหมือนเดิม หลังจากคืนนั้นมาฉันพยายามใช้ชีวิตให้เหมือนเดิมมากที่สุดค่ะ ฉันไม่กล้ามองหน้าพี่ชัยอีก ไม่กล้าแม้แต่จะออกไปตักน้ำที่หน้าบ้าน เวลาพี่ชัยอยู่ ทุกอย่างเหมือนปกติ แต่ในใจฉันไม่ปกติเลยสักวัน ความเหงามันยังคงกัดกินใจฉัน โดยเฉพาะตอนช่วงกลางคืนที่บ้านนั้นเงียบสนิท ฉันจึงตัดสินใจว่าฉันควรมีใครสักตัวมาอยู่เป็นเพื่อนฉันค่ะ ไม่ใช่คน แต่เป็นหมา ฉันไปบอกป้าสมอยู่ข้างบ้านฉันว่า ป้าถ้ามีหมาตัวโตแล้ว ไม่มีคนเลี้ยงแล้ว เอามาให้หนูได้นะคะ หนูจะเลี้ยงเอง ไม่กี่วันต่อมา ป้าสมก็จูงหมาตัวหนึ่ง มันตัวโตใหญ่มาก มาที่หน้าบ้านฉันค่ะ หมาตัวใหญ่มากขนสีน้ำตาลปนขาว ตัวอ้วน จนพุงห้อย เวลามันพยายามวิ่ง หัวไหล่โยกไปโยกมา เหมือนแรงจะหมดกลางทาง ทำให้ฉันหัวเราะทั้งน้ำตา มันชื่ออะไรหรอป้า เขาเรียกมันว่าเจ้าตุ้ยน่ะ เจ้าของเก่าย้ายบ้านหนี ไม่มีใครเอาไปเลี้ยงต่อ ป้าเลยเอามาให้เองเลี้ยงน่ะ อือหือ ดีจังเลยจ้ะป้า หนูขอบคุณป้ามากนะคะ หนูชอบมันมากเลยค่ะ หลังพูดจบ ฉันก็ได้นั่งลงลูบหัวมันเบาๆ มันเงยหน้ามองฉันตาใส แล้วก็เอาจมูกเปียกๆ ดันมือฉันเบาๆ แค่วันแรก ฉันก็รู้สึกว่าบ้านที่เคยเงียบ มันไม่เงียบอีกแล้ว ไอ้เจ้าตุ้ย เดินตามฉันทุกฝีก้าวเลยล่ะค่ะ ฉันไปล้างจาน มันก็จะนั่งเฝ้า ฉันไปนั่งพัก มันก็จะเอนตัวทิ้งน้ำหนักใส่ขาฉันเต็มๆ และบางคืนฉันแอบร้องไห้เงียบๆ มันก็จะเดินมาวางคางบนตักฉันค่ะ ฉันลูบหัวมันแล้วกระซิบเบาๆว่า อยู่กับแม่ไปนานๆนะ ตุ้ย มันกระดิกหางช้าๆ เหมือนเข้าใจฉันพูดทุกอย่าง ตั้งแต่มีไอ้เจ้าตุ้ยเข้ามา ฉันก็ไม่ต้องเปิดไฟทั้งคืนแล้ว ไม่ต้องกลัวเสียงลมพัดแรงๆแล้ว เพราะแค่ได้ยินเสียงหายใจคลืนคลืนของไอ้เจ้าตุ้ยข้างเตียง ฉันก็รู้สึกปลอดภัยขึ้นแล้วค่ะ แม้มันจะอ้วนจนเวลาวิ่งแทบวิ่งไม่ออก แต่เวลาใครเดินผ่านหน้าบ้านฉัน มันก็เห่าเสียงดังจนคนตกใจทุกครั้งเลยล่ะค่ะ ฉันเริ่มยิ้มได้อีกครั้ง เริ่มคุยกับลูกในท้องอย่างมีความหวังมากขึ้นค่ะ ลูกจ๋า เรามีพี่หมามาอยู่เป็นเพื่อนแล้วนะ วันหนึ่งขณะที่ฉันกำลังตากผ้าอยู่ไอ้เจ้าตุ้ย ที่ปกติขี้เกียจนอนกิ้งอยู่ใต้ต้นมะม่วงกลับลุกขึ้นยืนขวางหน้าฉันทันที มันขู่เสียงต่ำ จ้องไปทางรั้วบ้าน ฉันหันไปมอง ก็เห็นมีเงาคนยืนอยู่ไกลๆ ทำให้หัวใจฉันเต้นแรงขึ้น มือกุมท้องแน่น ไอ้ตุ้ย ไอ้ตุ้ย แม้นจะอ้วนตัวกลม แต่มันยืนบังหน้าฉันเต็มตัวเลยล่ะค่ะ ตอนนั้นเองฉันรู้ว่าบางที หมาที่วิ่งแทบไม่ออก อาจจะปกป้องฉันได้ดีกว่าใครบางคนเสียอีก ฉันลุ้นอยู่นานว่าเงาคนนั้นคือใคร เงาคนนั้นค่อยๆชัดขึ้นเมื่อเขาเดินเข้ามาใกล้ๆรั้วหน้าบ้านฉัน มันคือเงาของพี่ชัยค่ะ หัวใจฉันหล่นวูบลงไปที่เท้า มือเผลอกุมท้องตัวเองแน่นโดยไม่รู้ตัว ไอ้เจ้าตุ้ย ยืนบังหน้าฉันเต็มตัวเลยล่ะค่ะ แม้นมันจะอ้วนจนขาหลังดูสั่นๆ แต่มันขู่เสียงต่ำไม่หยุด ไอ้เจ้าตุ้ยเห่าขึ้นเสียงดัง จนฉันสะดุ้งขึ้นอีกครั้ง มันพยายามพุ่งใส่รั้วหน้าบ้าน ทั้งที่ท้องมันแกว่งไปมา แทบทรงตัวไม่อยู่แล้วค่ะ พี่ชายมองหมาฉันแล้วมองหน้าฉัน สายตานั้นเต็มไปด้วยบางอย่าง ที่ฉันไม่อยากอ่านออกเลยค่ะ เรื่องคืนนั้น เออ เขาเริ่มพูด หนูไม่มีอะไรจะพูดแล้วค่ะ ฉันรีบตอบตัดบท มันไม่ควรเกิดขึ้น แล้วมันก็ไม่เกิดขึ้นอีกแล้วนะคะพี่ พี่กลับไปเถอะค่ะ ลมพัดแรงผ่านต้นมะม่วง ใบไม้ปลิวว่อนเหมือนหัวใจฉันตอนนี้ ไม่อยากเห็นหน้าพี่ชัยอีกต่อไปแล้วค่ะ พี่ชัยนิ่งไปพักหนึ่ง ก่อนจะถอนหายใจ พี่ขอโทษนะ คำขอโทษสั้นๆ แต่ทำให้ฉันน้ำตาคลอ ฉันไม่ได้โกรธเขาคนเดียว ฉันโกรธตัวเองมากกว่าค่ะ ฉันรู้ว่าฉันผิดมาตลอด ที่ฉันหักห้ามใจตัวเองไม่ได้ แล้วฉันก็มองไปทางไอ้เจ้าตุ้ย ไอ้เจ้าตุ้ยยังยืนอยู่ จ้องพี่ชายไม่ละสายตา ราวกับมันรู้ว่าใครทำให้ฉันไม่สบายใจ สามีของหนูกำลังจะกลับบ้านแล้วค่ะ ฉันพูดชัดถ้อยชัดคำ หนูอยากให้ทุกอย่างมันจบลง พี่ชายพยักหน้า สายตาเขาเปลี่ยนไป เป็นแค่เพื่อนบ้านธรรมดาคนหนึ่ง พี่เข้าใจแล้ว พี่จะไม่มารบกวนอีกนะ เขาเดินออกไปจากรั้วหน้าบ้านฉันอย่างช้าๆ เงาร่างใหญ่ๆหายลับไป หลังแนวต้นกล้วย ฉันทรุดนั่งลงกับพื้น น้ำตาไหลเงียบๆ ไอ้เจ้าตุ้ยหันมาดันจมูก ใส่แก้มฉันเบาๆ แล้วนั่งลงข้างๆฉันอย่างเงียบๆ ฉันกอดคอไอ้เจ้าตุ้ยแน่น ขอบใจนะตุ้ย ถ้าวันนี้ไม่มีเอ็ง ฉันคงอาจจะ คืนนั้นฉันนอนหลับได้สนิทที่สุดในรอบหลายเดือนที่ผ่านมา เพราะฉันรู้แล้วว่าอย่างน้อยๆ ฉันเลือกแล้วว่าจะปกป้องครอบครัวตัวเอง และฉันยังไม่รู้เลยว่าการจบของฉันในครั้งนี้ อาจจะเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความรัก ความจริงที่กำลังจะเปิดเผยอะไรบางอย่าง คิดแล้วก็ปวดหัวค่ะ ฉันจึงรีบพาไอ้เจ้าตุ้ยเดินเข้าบ้าน ปิดประตูลงกลอนแน่นหนา หัวใจฉันยังเต้นแรงจากเหตุการณ์เมื่อครู่นี้ ฉันทั้งเหนื่อย ทั้งอ่อนล้า ทั้งหนักใจ พอเข้ามาในห้อง ฉันแทบไม่มีแรงจะทำอะไรต่อเลยนะคะ ท้องที่เริ่มโตทำให้ฉันปวดหลังง่ายขึ้น บางวันแค่เดินตากผ้าก็เหนื่อยจนต้องนั่งพักแล้ว มานี่สิตุ้ย มานอนกับแม่เร็ว ปกติฉันจะให้ไอ้ตุ้ยมันนอนอยู่ข้างเตียง แต่คืนนั้นฉันไม่ยอม นอนคนเดียวค่ะ ฉันตบที่นอนเบาๆ ให้ไอ้เจ้าตุ้ยมองหน้าฉันก่อนจะค่อยๆปีนขึ้นมาอย่างทุลักทุเล ที่นอนยวบลงทันที เพราะน้ำหนักตัวของไอ้ตุ้ยอ้วนกลมของมัน ฉันหัวเราะเบาๆทั้งที่ตาแดง ฉันเอนตัวลง กอดคอไอ้เจ้าตุ้ยไว้แน่น ซุกหน้าลงกับขนหนานุ่มๆที่อกมัน ได้กลิ่นตัวหมาอ่อนๆ ปนกับกลิ่นแดดที่มันนอนอยู่ใต้ต้นมะม่วงทั้งวัน กลับทำให้ฉันรู้สึกปลอดภัย กว่ากลิ่นน้ำหอมใดๆ จำกลิ่นแม่ไว้นะตุ้ย จะได้รู้ว่าใครเป็นแม่เองน่ะ ไอ้เจ้าตุ้ยมันดอมดมแก้มฉันเบาๆค่ะ หายใจฝืดฝาด เหมือนพยายามจดจำกลิ่นฉันจริงๆ มือฉันลูบหัวมันช้าๆ ฟังเสียงหายใจคลื่นๆสม่ำเสมอ ของมันใกล้หูฉัน ความใกล้ชิดแบบนี้ ไม่ได้ทำให้ฉันสับสนเลยนะคะ ไม่ได้ทำให้ฉันผิดพลาดเหมือนคืนนั้น มันคือความอบอุ่นที่บริสุทธิ์ คือความสบายใจของคนที่กำลังจะเป็นแม่คน ที่แค่ต้องการใครสักตัวอยู่ข้างๆก็เท่านั้นเองค่ะ ไอ้เจ้าตุ้ยขยับตัวเข้ามา แนบอกฉันมากขึ้น เหมือนมันรู้ว่าฉันกำลังต้องการกำลังใจอยู่ ฉันหลับตาลง มือหนึ่งวางบนท้องฉัน อีกมือหนึ่งกอดไอ้เจ้าตุ้ยไว้แน่น เราอยู่ด้วยกันแล้วนะตุ้ย สามกับลูกแม่อยู่ในท้อง ในคืนนั้นล่ะค่ะ ฉันหลับไปทั้งที่น้ำตายังเปียกหมอนอยู่ แต่เป็นน้ำตาที่อบอุ่นมากกว่าเดิม เพราะมีลมหายใจของไอ้เจ้าตุ้ยอยู่ข้างๆ และฉันเริ่มรู้ตัวว่า ไม่ว่าความจริงข้างหน้าจะหนักแค่ไหนก็ตาม ฉันคงไม่ต้องเผชิญ มันเพียงลำพังอีกต่อไปแล้วค่ะ ฉันรู้สึกดีมากๆ และรู้สึกปลอดภัยที่ได้กอดไอ้เจ้าตุ้ยนอน ฉันก็รู้ตัวอีกที ตอนแสงแดดอ่อนๆ เริ่มลอดผ่านหน้าต่างเข้ามาในตอนเช้าตั้งแต่เมื่อไหร่ค่ะ สิ่งแรกที่สัมผัสได้ไม่ใช่เสียงนก แต่เป็นความชื้น อุ่นๆที่แก้มฉัน อืม อืม ตุ้ย ไอ้เจ้าตุ้ยกำลังเลียแก้มฉัน เลียแขนฉันไม่หยุด หางมันกระดิกแรงจนเตียงสั่น ฉันสะดุ้งตื่น ก่อนจะหัวเราะออกมาเบาๆ พอแล้วพอแล้วไอ้เจ้าตุ้ย ฉันตื่นแล้วจ้า มันทำเสียงครางเบาๆ เหมือนดีใจที่ฉันลืมตาขึ้น จมูกเปียกๆดันแก้มฉันอีกครั้งหนึ่ง ฉันนอนมองหน้ามันใกล้ๆ ขนฟูๆ รอบคอ ตากลมใส ที่มองฉันเหมือนฉัน คือแม่ของมันจริงๆ ใจหนึ่งก็อยากจะนอนกอดไอ้เจ้าตุ้ยทั้งวันนะคะ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ไม่ต้องกังวลเรื่องอดีตที่ฉันเคยพลาด ไม่ต้องกลัวอนาคตที่สามีของฉันกำลังจะกลับมา แค่อยู่บนเตียงกับหมาอ้วนตัวนี้ กับลูกในท้องที่กำลังเติบโต ฉันก็มีความสุขแล้ว แต่ในช่วงจังหวะนั้นแหละค่ะ ท้องของฉันก็ร้องขึ้นมาเบาๆ ฉันรู้สึกหิว หิวแล้วใช่ไหมเรา ฉันพูดกับตัวเองและลูกในท้อง ไอ้เจ้าตุ้ยเอียงหัวเหมือนคิดว่าฉันพูดกับมัน ฉันค่อยๆลุกขึ้นนั่ง ไอ้เจ้าตุ้ยก็ลุกตามทันที เหมือนเป็นเงาฉันเลยล่ะค่ะ ไปทำกับข้าวกันไหมตุ้ย คำว่าการทำให้ฉันรู้สึกไม่โดดเดี่ยว ฉันรู้สึกว่ามีเพื่อน นั่นก็คือไอ้ตุ้ยอยู่กับฉันตลอดเวลาค่ะ ฉันอยู่ในครัวเล็กๆของบ้านฉัน ฉันหยิบไข่ออกมาต้ม ตั้งข้าวอุ่นใหม่ๆ ไอ้เจ้าตุ้ยนั่งเฝ้าอยู่ข้างๆเตา น้ำลายแทบหยด แต่ไม่เคยดื้อ ของเองเดี๋ยวแม่ต้มไก่ให้นะ รอแป๊บเดียวนะไอ้เจ้าตุ้ย มันกระดิกหางตอบรับทันทีค่ะ ฉันยืนหั่นผักช้าๆ รู้สึกได้ถึงสายตาของไอ้เจ้าตุ้ยที่มองฉันตลอดเวลา ไม่ใช่สายตาเรียกร้อง กินนะคะ แต่เป็นสายตาคอยเฝ้าฉันค่ะ เหมือนมันตั้งใจจดจำทุกการเคลื่อนไหวของฉัน ตั้งใจจำกลิ่น ตั้งใจจำเสียงฉัน ตั้งใจว่าฉันคือใคร พอฉันทำอาหารเสร็จ ฉันนั่งลงกับพื้น เอาชามของมันมาวางใกล้ๆตัวของมันค่ะ กินพร้อมกันนะ ฉันบอกมันเบาๆ และไอ้เจ้าตุ้ยก็ตั้งใจกินข้าว มันก้มกินข้าวอย่างอร็ดอร่อย ส่วนฉันก็ตักข้าวเข้าปากไปยิ้มไป บ้านที่เคยเงียบ ตอนนี้มีเสียงเคี้ยวข้าว เสียงหางฟาดพื้น เสียงฉันคุยกับหมาเหมือนคุยกับเพื่อนสนิทเลยล่ะค่ะ หลังมื้อเช้าวันนั้นไอ้เจ้าตุ้ยเดินมานอนพาดเท้าฉัน เหมือนกลัวว่าฉันจะหายไปไหนอีก ฉันรู้แล้วล่ะว่าไอ้เจ้าตุ้ยรักฉันมากเหมือนกันค่ะ ฉันเองก็ลูบหัวมันเบาๆ แล้วจู่ๆก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น หน้าจอขึ้นชื่อพี่ ทำให้ใจฉันนั้นเต้นแรงอีกครั้งหนึ่ง ฉันมองมาที่ไอ้เจ้าตุ้ย มันเงยหน้ามองฉันกลับ เหมือนจะบอกว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับฉัน มันก็จะขออยู่ข้างๆฉันอยู่ตรงนี้ ฉันสูดหายใจเข้าลึกๆ ก่อนจะกดรับสาย ปลายสายเงียบไปอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะมีเสียงเขาดังขึ้นชัดเจน วันนี้พี่จะกลับถึงบ้านตอนเย็นนะ งานเสร็จก่อนกำหนดน่ะ ทำให้ฉันรู้สึกดีใจมาก เหมือนโลกทั้งใบจะหยุดหมุนไปชั่วขณะเลยล่ะค่ะ ก่อนหัวใจฉันจะเต้นแรง แทบจะทะลุออกมา จริงเหรอคะพี่ เสียงฉันสั่นด้วยความดีใจ จริงสิ คิดถึงบ้านจะแย่อยู่แล้ว พอฉันวางสายเท่านั้นล่ะค่ะ ฉันก็ยืนนิ่งอยู่กลางครัว ก่อนจะเผลอร้องไห้ออกมาแบบไม่รู้ตัวอีกครั้งหนึ่ง ไอ้เจ้าตุ้ยรีบลุกมาหาฉัน ฉันนั่งลง โอบกอดไอ้เจ้าตุ้ยแน่น แน่นกว่าทุกครั้งเลยล่ะค่ะ จนไอ้เจ้าตุ้ยนั้นแทบหายใจไม่ออก พ่อจะกลับมาบ้านแล้วนะตุ้ย พ่อจะกลับมาแล้ว ไอ้เจ้าตุ้ยกระดิกหางแรงจนตัวโยก แล้วจู่ๆก็ดันฉันเต็มแรง ฉันเสียหลักเซล้มลงกับพื้น ยังไม่ทันตั้งตัว ไอ้เจ้าตุ้ยก็ปีนขึ้นมา กดฉันไว้ค่ะ สี่ขาของมันค่อมตัวฉันไว้พอดี พุงอ้วนๆทิ้งน้ำหนักลง จนฉันหัวเราะ ทั้งหอบทั้งจุก โอ๊ยตุ้ย เบาๆสิ ลูกในท้องน่ะ ลูกในท้องฉัน มันเลียแก้มฉันไม่หยุด หางฟาดพื้นปังๆ เหมือนมันรับรู้ได้ถึงความดีใจฉัน เหมือนมันตื่นเต้นไปกับฉันด้วยค่ะ ฉันเอามือโอบคอมันไว้ หัวเราะทั้งน้ำตา ช่วงเวลานั้นไม่มีความผิด ไม่มีความกลัวใดๆทั้งสิ้น มีแต่ความโล่งใจที่คนที่ฉันรักกำลังจะกลับมา ฉันดีใจมากยังบอกไม่ถูก พอถึงช่วงสายๆ ฉันตั้งใจทำอาหารดีๆสักมื้อ ให้กับไอ้เจ้าตุ้ย เหมือนเป็นการฉลองเล็กๆของฉันกับไอ้เจ้าตุ้ยค่ะ ฉันต้มไก่ให้มันชามโต ส่วนฉันทำกับข้าวง่ายๆ ตามที่หมอกำชับคนท้องให้กิน เรานั่งกินข้าวด้วยกันบนพื้นครัวเล็กๆเหมือนทุกวัน แต่วันนี้ความรู้สึกของฉันต่างกับความรู้สึกของทุกวันออกไปค่ะ ฉันมองไอ้เจ้าตุ้ยกินอย่างอร็ดอร่อย แล้วจู่ๆก็คิดขึ้นมาว่า นี่อาจจะเป็นมื้อสุดท้ายที่ฉันได้นั่งกินเพียงลำพังกับหมา ในครัวเงียบๆแบบนี้ ต่อไปนี้บ้านหลังนี้จะมีเสียงอีกคน จะมีรอยยิ้มอีกคนเข้ามา มีอ้อมแขนของสามีของฉัน มาโอบกอดฉัน ทุกๆวัน ฉันเอื้อมมือไปลูบหัวไอ้เจ้าตุ้ย ต่อไปนี้เองต้องช่วยแม่ต้อนรับพ่อนะ ห้ามดื้อ ห้ามเห่าใส่พ่อ เข้าใจไหม ตุ้ย ฉันสั่งสอนไอ้เจ้าตุ้ย ไอ้เจ้าตุ้ยเงยหน้ามามองฉันเหมือนพยายามจำคำสั่งของฉันไว้ ในบ่ายวันนั้นเองล่ะค่ะ ฉันจัดบ้านปัดกวาดเช็ดถู ด้วยความดีใจทั้งตื่นเต้นทั้งเป็นกังวล ทุกอย่างกำลังจะกลับมาเป็นครอบครัวใหม่อีกครั้ง ฉันรู้สึกว่า ฉันอยากจะทำหน้าที่ที่ภรรยาควรจะทำให้สามีให้ดีมากที่สุด แต่ฉันยังไม่รู้เลยว่าการกลับมาครั้งนี้ของสามีจะทำให้ทุกอย่างในบ้านอบอุ่นมากขึ้นหรือเปล่า หรือทำให้ความลับในใจฉันมันสั่นไหวมากกว่าเดิม ฉันเองก็ยังไม่รู้เลยล่ะค่ะ แต่ฉันจะพยายามทำหน้าที่ ตรงนี้ทำหน้าที่ ที่กำลังจะมาถึงให้ดีมากที่สุดเท่าที่ภรรยาคนหนึ่งจะทำได้ ไอ้เจ้าตุ้ย คือกำลังใจสำคัญของฉันในตอนนี้ค่ะ และฉันก็ลูบท้องของฉันเบาๆ บอกลูกว่า พ่อกำลังจะกลับมาอยู่กับเราแล้ว สวัสดีค่ะ